วันนี้เสียงแหบนะครับว่าจะ <coughs> อธิบายเกี่ยวกับ จารึกโบราณที่เก่าที่สุดในภาคใต้นะครับ ซึ่งมันมีพศ กำกับอยู่ก็คือจารึกพระเจ้าศรีวิชัยนะครับ ซึ่งนักวิชาการก็อาจจะ เชื่อกันว่าเป็น ยุคอาณาจักร ที่เจริญรุ่งเรืองอยู่ทางภาคใต้นะครับ ก็คืออาณาจักรศรีวิชัยนะครับ ทีนี้ว่า ศูนย์กลางจะอยู่ตรงไหนล่ะแต่ว่า บางท่านก็ว่าศูนย์กลางอยู่ทาง ทางอินโด <laughs> แต่ว่า บางท่านก็บอกว่าศูนย์กลางอยู่ที่ จังหวัดสุราษฎร์นะครับ ก็คือเมืองชัยยานั่นเองนะครับ ผมเห็นด้วยนะครับว่าศูนย์กลางของ พระเจ้าศรีวิชัยก็คือ ก็คือเมืองชัยยานั่นแหละครับ ปัจจุบันก็อยู่ในเขต จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ในต่อมาเขาถึงเปลี่ยนเปลี่ยนศูนย์กลางมามาอยู่ที่นครศรีธรรมราชนี่ทีหลังนะครับ ที่เก่าที่สุด ก็เมื่อ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ปีมาแล้วนะครับพศ หนึ่งพันสามร้อยสิบแปด นี่ก็ อ่า ก็ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ปีมาแล้วนะครับ ถึงปัจจุบันเนี่ย อ่า หนึ่งพันสองร้อย ปีไม่ใช่ธรรมดานะครับ และอักษรที่ใช้เนี่ย มันไม่ใช่อักษรปัลลวะนะครับ อ่าถ้าจะบอกว่าเป็นอักษรหลังปัลลวะก็ได้ เพราะว่ายุคปัลลวะเนี่ยมันพุทธศตวรรษที่สิบเอ็ดนะครับ แต่ว่าอักษรนี้ไม่ใช่อักษรปัลลวะนะครับ อ่า อันนี้มันเป็นอักษรของสงฆ์รุ่นแรกนะครับ เห็นไหมครับ ที่เราเราใช้มาก่อนนะครับ อักษรอักษรอักษรของสงฆ์รุ่นแรกก็คือ อักษรนี้นะครับอักษรนี้นะครับที่ใช้บันทึกพระไตรปิฎกนะครับ แต่ว่า อ่าเราเอามาเขียนเป็น อ่า เป็นฝ่ายฆราวาสนะครับ ก็คือพระเจ้าศรีวิชัยเนี่ยเป็นชาวพุทธนะครับ เป็นชาวพุทธเป็นเถรวาทสยามเทศนะครับ ผมดูแล้วนะครับ ตรวจสอบจารึกแล้ว พระองค์เป็นเถรวาทสยามเทศ พระองค์นับถือพระอินทร์พระพรหมนะครับ พระวิษณุนะครับหรือพระนารายณ์นั่นแหละ <laughs> พระวิษณุพระนารายณ์ก็ได้นะครับ แต่ในในในจารึกนี้จะเขียนว่า อุปมาพระองค์เหมือนพระอินทร์เหมือนเหมือนพระวิษณุอ่าอ่าประมาณนั้นแหละครับอ่าอ่าเราได้กล่าวถึงพระอินทร์พระพรหมด้วยนะครับ แล้วชื่อของพระเจ้า อ่า ศรีวิชัยนะครับ มันก็มีความหมายไปทางพระอินทร์นะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยผมผมจะแปลให้ดูนะครับเนี่ย ศรีวิชัย อินทรอินทรราชาใช่ไหมครับ อินทรราชนะครับ อินทรราชาหรือว่าอินทรราชนะครับ อ่า ก็คือเนี่ยเขียนเขียนเขียนแบบนี้นะครับ ก็คือเขาเขียนลดรูปเขาก็จะเขียนเป็นศรีวิชเยนทรอ่าทรราชานะครับ ในในในจารึกจะเขียนแบบนี้นะครับ อ่าที่เราเขียนกันทุกวันนี้ก็ พระเจ้าศรีวิชัยยุคศรีวิชัยนะครับยุคอาณาจักรของพระเจ้าศรีวิชัยนะครับอ่า อ่าคำแปลก็คือแปลว่าพระอินทร์นะครับเนี่ย อ่า สีสีนี่ก็อ่าคือ ความดีอันเป็นมงคลก็คือบุญกุศลนะครับศรีศรีวิชัยศรีวิชัยก็คือชัยชนะอันเป็นอันประเสริฐนะครับอ่า อ่าแล้วก็ เยนทราชานี่ก็พระอินทร์นะครับพระอินทร์นี่ก็เป็นราชาอยู่แล้วนะครับเป็นราชาจากสวงสวรรค์นะครับอินทราชานี่ก็คือว่าพระอินทร์นะครับ พระอินทร์ผู้มีชัย อย่างเป็นมงคลนะครับเนี่ยเนี่ยแปลว่าพระอินทร์ผู้มีชัยด้วยบุญกุศลนะครับเพราะว่า อ่าบางทีก็อุปมาเหมือนเหมือนดอกบัวนะครับเหมือนดอกบัวเหมือนพระพุทธเจ้าผู้มีดอกบัวนั่นแหละครับอ่าผู้มีดอกบัวก็คืออุปมาเหมือนผู้มีกุศลความดีนะครับอ่ามันเป็นไปในทางความดีอันนี้ผู้มีชัยชนะ อ่าด้วยการทำความดีนะครับเป็นราชาผู้ประเสริฐผู้ทำความดีผู้บริจาคอ่าทำความดีให้ประชาราษฎร์นั่นแหละครับ นี่แหละเขาเรียกว่า อ่าศรีวิชิอ่าศรีวิชเยน ศรีวิชเยนทรราชานะครับในจารึกเขียนแบบนี้นะครับแต่ว่าเรานิยมเรียกศรีวิชัยก็ ความหมายเดียวกันต้องเข้าใจว่าศรีวิชัยศรีวิชัยนี่หมายถึงหมายถึงพระอินทร์นะครับ <laughs> บางทีก็ก็เปรียบเป็นพระวิษณุนะครับเปรียบเป็นพระอินทร์แต่ว่าชื่อจริงๆชื่อเนี้ยชื่อพระอินทร์นะครับอ่า เห็นไหมครับ คือไทยเรานับถือพระอินทร์มานานแล้วครับทีนี้ว่า พลเมืองที่อยู่ในภาคใต้น่ะ เขาเป็นคนอีสานนะครับเป็นคน โคราชนะครับอ่าผมจะไล่มาเงี้ยคือ <coughs> สืบย้อนมาเงี้ยนะครับ อ่าก่อนจะมาถึงอาณาจักรศรีวิชัยใช่ไหมครับเดิมทีเราอยู่ตรงนี้นะครับพี่น้องชาวปากใต้ทั้งหมดเนี่ยนะครับ เดิมทีก็อยู่ในภาคอีสานนะครับอ่าอยู่ในภาคกลางบ้างเล็กน้อยนะครับ ต่อมาเมื่อมันเป็นสยามประเทศแล้ว <coughs> อ่าเราก็เคลื่อนลงมาอยู่มาเผยแพร่อยู่แถวนี้นะครับถึงได้เกิดอาณาจักรศรีวิชัยขึ้นนะครับไอ้ที่พวกกล่าวถึงอาณาจักรศรีวิชัยเพราะมันเก่าแก่นะครับอ่า อ่าอาณาจักรนี้ก็ไม่ใช่อาณาจักรกัมพูชาเห็นไหมครับไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกันอันนี้มันเป็นมันเป็นเขตแดนของสยามมาแต่เดิมนะครับอ่า ไม่ใช่อินโดนีเซียนะไม่ไม่เกี่ยวกับอินโดนีเซียอีกแต่ว่าอาจจะข้ามไปอินโดนีเซียได้ไปเผยแผ่ทางอินโดนีเซียได้นะครับแต่ศูนย์กลางจะอยู่ที่เมืองชัยยานะครับยัง ยังยังไม่เป็นนครศรีธรรมราชนะครับก็เลื่อนมาติดติดกันนะครับก็คือ <laughs> นครศรีธรรมราชก็อยู่ใกล้ๆนั่นแหละครับอ่าแต่เดิมทีก็ เมืองชัยยาเขาโด่งดังนะครับเมืองชัยยานี่ก็ คือคนไทยคนอีสานนะครับคนไทยก็คือเขมรลาวกุยมอญนะครับเขาลงไปอยู่ในนี้นะครับอ่า ก็นึกดูสิมัน อ่า พันกว่าปีมาแล้วก็เกือบ สองพัน ปีมาแล้วนะครับอ่าเราลงไปอยู่ปักใต้แล้วเอาภาษาอีสานลงไปนะครับก็สำเนียงภาษา อ่าปักใต้ก็ กับภาษาอีสานก็ไม่ต้องแปลนะครับเข้าใจไม่ต้องหาล่ามมาแปล <laughs> เข้าใจกันได้ <laughs> นะครับเพราะว่ามันเป็นเครือญาติกันนี่ผมชี้เห็นมองมองเป็นเครือญาตินะครับเห็นไหมครับ อ่า นี่คือศูนย์ใหญ่ของสยามเขาอยู่ตรงนี้พวกสยามกุ๊กสยามโคกนะครับก็เป็นเขตแดนของสยามเขาเมื่อถึงยุค สุโขทัยก็ให้สุโขทัยดูแลแต่ว่า สุโขทัยเขาเน้นนครศรีธรรมราชนะครับเพราะยุคนั้นศรีวิชัยก็คงจะเสื่อมลงก็เลย ให้นครศรีธรรมราชเขาเป็นศูนย์กลางใหญ่นั่นแหละครับเป็นศูนย์กลางกล่าวว่าศรีทั้งศรีวิชัยทั้งศรีธรรมราชก็พวกเดียวกันก็คือคนไทยคน คนยุควัฒนธรรมบ้านเชียงนะครับแต่ทีนี้ผมจะ จากจากการที่ผมสืบค้น จารึกนี้นะครับทำให้ผมรู้ว่ามีการใช้อักษร ของพระมหากัจจยนะนะครับซึ่งอักษรของพระมหากัจจอักษรตระกูลนี้ <laughs> เขาใช้ มาแล้วตั้งแต่พศ เจ็ดร้อยห้าสิบหกนะครับ หรือ หนึ่งพันแปดร้อย กว่าปีมาแล้วนะครับเกือบ สองพัน ปี สองพัน ปีเรามีอักษรนี้ใช้อยู่อ่า แล้วก็มาใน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 นี้เราก็มีอักษร อักษรนี้ใช้อยู่อ่าเรามีอักษรสองแบบนะครับอักษรของสงฆ์รุ่นแรกกับอักษรของสงฆ์รุ่นอโศกที่มีรอเรือเป็นตัวยูนะครับอันนี้เราดูง่ายๆคือรอเรือรอเรือรอเรือแบบนี้เป็นของสงฆ์นะครับเป็นของสงฆ์ <laughs> ของสงฆ์รุ่นแรก อ่านำมานำมาแปลงขึ้นนะครับแต่บางทีก็เอามาขีดเดียวเหมือนกันนะครับแต่ว่าอันนี้มันเป็นเขาจะใช้ขีดเดียวก็ได้นะครับอันนี้ จารึกเนินสาบัวใกล้เคียงกันอันนี้ก็ของสงฆ์รุ่นแรกเนี่ยเขียนด้วย อ่าเป็นภาษาสยามนะครับเป็นภาษาไทยนะครับภาษาไทยก็จะปนด้วยสันสกฤตบ้างเขมรบ้างลาวบ้างนะครับ นั่นแหละอันนี้ หนึ่งพันสามร้อยสี่ ก็ห่างกันนิดหน่อยนะครับอ่าอันนั้นมันอีกสิบสี่ปีต่อมาก็มีจารึกของของอ่า ของนี่นะครับอ่า อันนี้จารึกเนินสาบัวก็อักษรเดียวกันนะครับอ่าจะเก่ากว่านะครับเก่ากว่าเอ่อ อักษรของพระเจ้าศรีวิชัยนะครับอ่า อักษรยุคพระเจ้าศรีวิชัยนะครับไม่ใช่ไม่ใช่อักษรของพระเจ้าศรีวิชัยคือ จารึกนี่เขาเขียนเพื่อสรรเสริญเจ้าเมืองนะครับสรรเสริญพระเจ้าศรีวิชัยนะครับผู้เป็นใหญ่นะครับ ผู้เป็นใหญ่ในในภาคใต้นะครับ <laughs> ในเมืองนี้เป็นใหญ่ในเมืองชัยยานั่นแหละครับแล้วคุมหมดภาคใต้นะครับ ต่อมาในยุคสมัยสุโขทัยถึง โอนไปให้สุโขสุโขทัยดูแลยุคสุโขทัยก็ยุคสุโขทัยก็ หนุนเป็น เมืองนครศรีธรรมราชนี่ครับเรื่องราวมันก็เป็นอย่างนี้แต่ว่า เพราะนั่นก็ ต้องเข้าใจเลยนะว่า อักษรนี้เขามีมาก่อนยุคปัลลวะอันนี้มันยุคปัลลวะพุทธศตวรรษที่สิบเอ็ดอันนี้มันพุทธศตวรรษที่เจ็ดนะครับที่เจ็ดที่แปดนะครับนะพศ เจ็ดร้อยห้าสิบหกนะครับ ถ้านับย้อนหลังก็เป็นเจ็ดร้อยสิบเอ็ดนะครับอ่านับย้อนหลังสี่สิบห้านะครับ เห็นไหมครับอ่าเสร็จแล้วรูปทรงจารึกมันก็เหมือนกับจารึกศรีจนาสาอ่าอ่าภาคอีสานนี่นี่นี่จารึกศรีจนาสานะครับ ก็รูปทรงก็จะเป็นอย่างนี้ก็รูปรูปทรงก็สืบ กันมาตั้งแต่ ก่อน ก่อนพระเจ้าจิตเสนนะครับรูปทรงนี้จะมีอยู่ก่อนนะครับอ่าแบบใบเสมามันจะมีอยู่ก่อนยุคพระเจ้าจิตเสนพอพระเจ้าจิตเสนเข้ามาก็มาเอารูปทรงของใบเสมาไปจารึกต่อนั่นแหละครับไปจารึกอ่าจึงได้เห็นจารึกพระเจ้าจิตเสนเพราะฉะนั้น ใบเสมานี้จะไม่มีในในอินโดนีเซียนะครับอ่ามันเป็นของไทยเราเป็นของสยามนะครับมีในภาคอีสานที่เก่าแก่ที่สุด อ่า แสดง เราเคลื่อนมาจากภาคอีสานอันนี้ก็จารึก อ่าศรีจนาสาก็อยู่ในเมืองเสมานะครับเพราะฉะนั้นภาษาปากใต้ก็คือภาษาโคราชนะครับ <laughs> ภาษานครหลวงเก่าแล้วนะที่เพียงแต่ว่ามันสำเนียงมันเพี้ยนไปนะครับสำเนียงเพี้ยนไปบ้างไม่ต้องถือสากันเพราะว่าเราแปลได้นะครับถึงได้เอาคำว่าบางคำว่าโคกคำว่า อ่าดอนไปใช้นะครับอ่าได้เอาทุกอย่างละไปอยู่ทางปากใต้เราไม่ได้เอามาจากอินโดนีเซียนะครับอ่าแล้วอย่าไปเข้าใจผิดอันนี้มันไม่ใช่อักษรของ ลังกาไม่เกี่ยวข้องกันนะครับอันนี้มันอักษรของ สงฆ์รุ่นแรกฝ่ายสยามนะครับของอ่าสยามเทศนะครับให้ใช้ดูรอเรือเห็นไหมรอเรือในจารึกในจารึกอ่า เมืองเสมามันจะเป็นอย่างนี้นี่แน่ๆรอเรือเนี่ย คือมันจะเป็นขีดเดียวนะครับนี่นี่นี่เนี่ยขีดเดียวแล้วก็ใส่หมวกก็ได้นะครับหรือจะใส่งององี้ก็ได้ครับเพื่อมันง่ายนะครับเพื่อเวลาเขียนมันสะดวกนะครับ เห็นไหมครับอ่าขีดปุ๊บแล้วก็ใส่หมวกไว้เดิมทีมันก็มีแค่ขีดเดียวนะครับอ่าเพราะว่าอันนี้มันปรับปรุงมาจากอักษรของ อ่าพราหมีเขาของอินเดียเหนือเขานะครับ อ่าต้องเข้าใจนะครับอ่าเห็นไหมครับมันมีอักษรรุ่นเดียวกันก็คืออักษรนี้ครับอ่าอันนี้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 สร้างก่อนนะครับเนินสาบัวพศหนึ่งพันสามร้อยสี่เห็นไหมครับอันนี้พศหนึ่งพันสามร้อยสิบแปดห่างกันสิบสี่ปีนะครับ ก็มันก็สอดคล้องยืนยันกันว่า อันนี้ก็เป็นเถรวาทสยามเทศนะครับอันนี้พบที่ปราจีนบุรีก็เป็นเถรวาทสยามเทศนะครับ เห็นไหมครับอันนี้ อันนี้ จารึกนี้ ก็ใช้อักษรเดียวกันเพียงแต่ว่าจารึกนี้มันเกือบ สองพัน ปีนะครับก็ใช้อักษรเดียวกันนะครับใช้อักษรนี้ ใช้อักษรนี้แล้วก็ใช้อักษรนี้นะครับแล้วเราก็สืบกันมาถึงปัจจุบันนั่นแหละครับแต่ว่าเรามายกเลิกเรามาเปลี่ยนเฉยๆนะครับเรามาเปลี่ยน <coughs> เป็นใช้อักษรของพ่อขุนรามนะครับ อ่ะในปัจจุบันเห็นไหมครับ อ่ะ ก็ก็คืออักษรนี้นะครับแล้วอักษรที่เราเรือเป็นตัวยูก็ไม่ใช่อักษรปัลลวะนะครับเพียงแต่ว่าทางอินเดียใต้เขาเอาไปใช้อ่าราชวงศ์ปัลลวะเขาเอาไปใช้เขาก็ทำหลักฐานไว้ที่นู่น ทีนี้พอเราไปเจอเราก็เหมารวมเรานึกว่าเราไปหลงทางนึกว่าไปกำหนดเอา อักษรพวกนี้ไม่ใช่อักษรที่เก่าแก่เห็นไหมครับพอสืบไปสืบมามันเก่าแก่กว่าเห็นไหมครับ อันนี้ก็เป็นจารึก ปักใต้เหมือนกันแต่เป็นจารึกด้วยอักษรของพ่อขุนรามนะครับอ่า ในพุทธศตวรรษที่สิบเก้านะครับ <laughs> พุทธศตวรรษที่สิบเก้านะครับคือจารึกวัดตะพานนะครับ ตะพานตะพานนะครับตะพานกับสะพานก็อันเดียวกันนะครับเห็นไหมครับ อ่าเนี่ยไม่ใช่ดูรอเรือที่มันมีขีดเดียวนะครับ ก็คือเนี่ยเรายก เราแต่ว่าพระมหากัจจายนะจะใส่หมวกเอาไว้จะทำแบบนี้เอาไว้ดัดดัดไปหน่อยนะครับแต่ว่าบางทียกมาก็ยกมาดุ้นๆเลยนะครับนะ เนี่ย อันนี้ รอเรือนี่อันนี้คำว่า รอเรือสระอิจะเป็นอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับสิรินะครับเนี่ยผมยกมาให้ดูเนี่ยสิริรอเรือจะเป็นขีดเดียวข้างบนก็เป็นสระอิเห็นไหมรอเรือขีดเดียว อันนี้คำว่าปุระเนี่ยปุระครับ อ่า ปุระเนี่ยก็รอเรือก็ขีดเดียวเห็นไหมครับ อ่าอันนี้ปุรังนะครับ <laughs> ปุรังปุเร <laughs> อ่าไอจุดข้างบนเนี่ยก็เป็นตัวอังนะครับอ่าก็เป็นปุระรอเรือขีดเดียวก็เป็นตัวรังทีนี้รอเรือขีดเดียวก็คือตัวนี้นะครับนี่คือรอเรือนะครับรอเรือก่อน ก่อนพระเจ้าอ่าพระพุทธเจ้าประสูตินะครับแต่ว่า อ่าสงฆ์รุ่นแรกเอารูปแบบของอักษรพราหมีมัน มามาปรับปรุงนะครับแต่ว่า ยกเอารูปแบบการออกเสียงมาแล้วมามาใช้ในภาษาบาลีเขียนเขียนพระไตรปิฎกนั่นแหละครับอ่า โดยพระมหากัจจายนะนะครับ อ่า อันนี้ก็ จะเข้าใจได้นะครับ <coughs> อันนี้ <coughs> อันนี้ต้องขอบพระคุณท่าน ศาสตราจารย์ยอดเซเดนะครับผู้อ่านไว้นะครับอ่านี่ท่านก็อ่านไว้แล้วมันก็เป็นอย่างนี้นะครับ อ่านี่คือคำอ่านนะครับผมจะชี้ให้ดูคำว่า อ่าศรีวิชัยนะครับศรีวิชเยนท ราชานะครับเนี่ย อันนี้แกะออกมามันจะเป็นอย่างนี้นะครับอ่า อ่าในบรรทัดที่ อ่า